สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกินน้อง Killua นะคะ เป็นการกลับมาอีกครั้งนะคะ จากอนิเมะเรื่อง Hunter x Hunter นะคะ ทุกคนใครที่พลาดรอบนี้ก็คงต้องรออีกนานเลยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้มารีวิวกิจกรรมนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปมีบอกราคาคูปองแล้วก็ราคาสกินรีวิวเอฟเฟกต์ด้วยนะคะ คลิปนี้ มาเพื่อเป็นการสาเวเลียเสียเวลานะคะ มาดูในกิจกรรมกันดีกว่า ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ วันไหนที่เราเนี่ยไม่ว่างนะคะ วันนั้นแหละมีกิจกรรมนั่นแหละ กิจกรรมนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 จนถึงวันที่ 30 แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหน้าตากิจกรรมจะ เปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนไปยังไงในต่อไปรอโหลดสักแป๊บนะคะ คือเราอ่ะเห็นหลายคนสุ่มนะ บางคนก็ดวงดีบางคนก็แบบ วัดดวงกันนะคะ มันจะโหลดไหมเนี่ยนี่มาก็เจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถดูวิดีโออะไรก่อนได้ แต่เราจะไม่ดูนะคะ มาวิธีเล่นนะคะรอบพิเศษเป็นการเปิด กล่องนะคะ กดเล่นรอบพิเศษเนี่ยกดเล่นรอบพิเศษเพื่อสุ่มรับข้อเสนอการันตีหรือส่วนลดพิเศษก็เรารู้สึกว่ามันเหมือนเดิมนะคะ จากรูปที่แล้วแล้วก็เราต้องแบบหากุญแจจากกล่องนะคะ ถ้าเราได้กุญแจเนี่ยเราก็จะขึ้นไปด่านต่อไปนะคะ ทุกคนมีวิธีเล่น <laughs> อันนี้ไม่โหลดแล้วเนี่ยเน็ตเราไม่ดีหรือเปล่า มาตรงนี้นะคะ เราคิดว่า ก็จะมีเป็นของรางวัลประมาณนี้ มันจะบอกเปอร์เซ็นต์นะ นี่เปอร์เซ็นต์กล่องที่1กล่องที่2นะคะ เป็นแบบว่าเปอร์เซ็นต์ที่แบบเปิดกุญแจ การใช้ อ๋อ เราต้องเก็บกุญแจใช่ปะพอเราได้กุญแจเราก็จะต้องเอามาเปิดหา Killua ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูคร่าวๆนะ มา ของรางวัลนะคะก็จะมีเป็น ป้ายสังหารปุ่ม skin เอฟเฟกต์สังหารนะคะเอฟเฟกต์วิ่ง แล้วก็จะมีเป็นท่าเต้นแล้วก็จะมีสุดท้ายนะคะเป็นสกินนาคอสคิรัวแล้วก็มีกรอบด้วยมาเดี๋ยวเราจะลองเล่นรอบพิเศษนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคนเราคิดว่า โปรโมชั่นเติมคูปองนี่มันจะมีแบบว่ารอบที่แล้วอ่ะเราได้เติมปองไปนะแล้วมันก็จะมีเป็น ไหนนะ มันจะมีเหมือนเป็นบัตรนาคอสมานะคะที่ นั่นแหละหาไม่เจอละเนี่ยทุกคนถ้าเรามาเติมตรงนี้นะคะแบบว่าโปรโมชั่นเติมปองเนี่ยมันจะได้ทั้งของคูลาบิก้าแล้วก็นาคอสนะให้เติมครบเติมไม่ครบนะคะแล้วก็จะได้นะเรามาเล่นรอบพิเศษกันเดี๋ยวลองกดไปนะคะแล้วก็คุณได้รับข้อเสนอการันตีกุญแจใน2ครั้งเดี๋ยวลองกดยืนยันไปนะคะเราได้โยโย่สีฟ้ามานะคะเราก็ลืมไปเลยเนี่ยเราได้โยโย่มาจากการเติมปองนะคะฉบับคนงบน้อยนะมา กดยืนยันไป ออกยังไม่พบกุญแจนะคะอันนี้มันบอกว่าจะกา <laughs> รันตีกุญแจใน2ครั้งเดี๋ยวเราจะลองเปิดอีกกล่องนึงนะคะแล้วเปิดกล่องนี้ซึ่งมันจะการันตีนะ ปุ๊บนี่กุญแจมาแล้วนะคะยินดีด้วยคุณได้รับกุญแจนะคะถ้าเราได้รับกุญแจแบบนี้นะคะเราก็ใช้มันเพื่อเปิดประตูเดี๋ยวเราขอแคปภาพไปก่อน เผื่อเราแบบว่าใช้ดอกเดียวแล้วก็อาจจะเปิดเจอนาคอสเลยก็ได้นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้เฮ้ย ได้ป้ายประกาศนะคะแต่ต้องใช้กับสกินไงน้อยเกิน หรือเราควรสุ่มดีทุกคน หรือเราควรสุ่ม เฮ้ยหรือว่าฉันควรสุ่มดี มาเดี๋ยวลองใช้19คูปองนะคะเพื่อเปิดไป ปุ๊บ ไม่พบกุญแจแต่อย่างน้อยเราก็ได้เอฟเฟกต์เช่าแบบเป็นวันมาประมาณนี้นะคะเดี๋ยว ขอคิดดูก่อนว่าจะสุ่มไหมนะเพราะว่ากิจกรรมมันยังอีกนานนะถ้าสุ่มก็คงต้องตัดไตกินมาม่าแล้วแหละเนี่ย ถึงวันที่30นี้นะคะมาทุกคนนะคะทุกคนคือเราลืมพูดถึงราคาสกินคิรัวนะคะซึ่งรอบนี้กับรอบที่แล้วเนี่ยก็ไม่ต่างกันมากนะคะก็ราคานะคะเราจะให้อยู่ที่ 5,000 ถึง 5,500 นะคะราคาไม่เกินนี้แน่นอนนะคะสำหรับสกินตัวคิรัวถ้าเบาๆเนี่ยก็จะมีประมาณ 5,200 5,300 5,400 5,500 ก็แล้วแต่ดวงนะคะว่าจะเสียเท่าไหร่แต่ไม่น่าเกิน 5,500 แล้วก็ไม่เกิน 6,000 แน่นอนนะคะประมาณนี้ เตรียมไว้เลยนะคะ 5-6,000 แล้วแหละทุกคนสำหรับสกินคิรัวสกินนี้นะคะมันเจ็บนะคะมันไม่เจ็บที่ตรงนี้หรอกครับแต่มันเจ็บตรงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีสกินใหม่เข้ามาอีกเรื่อยๆนะคะกันยานี้นะทุกคนมาไปดูรีวิวเอฟเฟกต์กันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามารับของรางวัลนะคะจะอยู่ในกล่องนี้นะคะเราจะได้เป็นป้ายสังหารถาวรกับเอฟเฟกต์สังหารมานะคะ ก็ยังถือว่าดวงใช้ได้อยู่ได้ป้ายสังหารมา นี่เดี๋ยวลองกดใช้ไปนะคะนี่ คือเขาบอกว่าต้องมี skin นะคะถึงจะใช้ได้ นี่กดเนียนไปนะ มาเดี๋ยว เรานะคะไปดูหน้ารีวิว skin กันก่อนดีกว่านะ ป้ายสังหารที่เราได้รับไปเมื่อกี้ก็จะเป็น ประมาณนี้นะทุกคนถือว่าสวยนะ แล้วก็จะมีเป็น skin ปุ่มแบบนี้นะคะ เราคิดว่าถ้าได้ครบเซตเนี่ยน่าจะสวยอลังชอบนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่หน้าสมรภูมิการรีวิวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนแบบว่าเห็นเด็กตัวเล็กๆมาวิ่งเล่นนะคะ นี่คือการเฮ้ยสวยเกิน ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะนี่ อันนี้เป็นการโจมตีปกตินะคะ แล้วก็อันนี้มาเป็น skill หนึ่งนะเฮ้ยอยากได้เลยอะควรสุ่มดีปะเนี่ย เฮ้ยมา อันนี้การโจมตีปกเอ้ย skill หนึ่งนะ อันนี้เป็น skill สองนะคะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บมาอย่างนี้นะ skill สองแล้วก็ ultimate จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ช้าช้าชัดชัดๆอีกทีนะคะ เส้นใยโยโย่อะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูป้ายสังหาร นี่ป้ายสังหารเป็นอย่างนี้นะคะ first blood เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย คือสวยเกิน ทำถึงเกินนะคะ สวยนะเนี่ย ชอบอะเดี๋ยวขอคิดดูก่อน ขอนอนคิดนั่งคิดก่อน แต่ถ้าใครพลาดรอบนี้ก็คงต้องรออีกนานเลยอะเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะคะว่า คนที่สุ่มแล้วหมดกี่คูปองนะคะ แล้วก็ดวงดีไหม ดวงดีไหมนะคะ ทุกคน คือเราก็อยากได้อะแต่เราไม่มีเงินแล้วเนี่ย เอื้อ เพ่ ไปอีกที อ่ะ ทุกคนคิดว่าเราควรสุ่มไหมก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ลากันไปเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์วาร์ปกันนะคะ ประมาณนี้ ลาไปด้วยเอฟเฟกต์วาร์ปสวยๆแบบนี้นะคะทุกคน คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย